สวัสดีครับ อูวออูวออูวอเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องสามล้อพ่วงครับ อ่า อย่างคันนี้ครับ เราพ่นสีเสร็จ เราแยกเป็นชิ้นเสร็จเรามาเริ่มประกอบนะครับ เริ่มประกอบแบบนี้ ประกอบก็คือ แยกพ่นสี แยกพ่นสี เริ่มประกอบ ครับ เริ่มประกอบ อย่างคันนี้ตาข่ายข้างหลังทั้งหมด มีตาข่ายเพื่อที่จะว่าหนึ่งเวลาขึ้นยืนขึ้นเหยียบ มันจะได้ไม่ลื่นนะครับ มันมีผลดี แล้วก็แผ่นพื้นก็คือแผ่นลาย ระยะห่างจากพื้นก็คือน้ำไม่ขัง ทุกลูกปลาไม่หลุดอะครับอ่าโฉมใหม่มาใหม่ครับ อ่าคันนี้เหลืองอ๋อยเลย เหลืองกล้วยหอมเลยครับ คันนี้ส่งจังหวัดกระบี่นะครับของจังหวัดกระบี่นะครับ กระบี่ก็มีสามคันนะครับ คันนี้ คันนี้จะเป็นสีส้ม ซึ่งสีส้มกำลังพ่นอยู่นะ คันนี้สีส้มของกระบี่ก็สามคัน สีส้ม สีเหลือง แล้วก็ สีแดงนะครับ มีตาข่ายหมดทั้งสามคัน สีเราใช้สีอย่างดีนะครับ ใช้สีรถยนต์ เป็นสีรถยนต์ ระบบไฟนิวตันเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม ระบบไฟสมบูรณ์นะครับ สามคันนี้กระบี่ ส่วนคันนี้ก็ จังหวัดใกล้เคียงเหมือนกัน แต่เป็นเครื่องยนต์ใหม่ เครื่องยนต์ใหม่ สตาร์ทมือร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับ ลูกค้าหลายคนว่าของตัวเองอยู่ไหนนะครับ ก็ต้องเข้าใจช่างด้วยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยลำบากการทำงานมาก ช่วงโควิดเนี่ยอันนี้ของพัทลุงก็เวลาเวลาก็ถึงแล้วเหมือนกัน แต่ช่างยังไม่เสร็จ หลายเรื่องครับ หลายเรื่อง อธิบายยากครับฉบับนี้อันนี้ยาวกว้าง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 เก้าสิบนะ กว้างเก้าสิบยาวเมตรห้าสิบมันเหมาะกับรถ อ่า เหมาะกับรถ ทุกอย่างใหม่หมดเหมือนกัน ตรงเตงใหม่แหนบใหม่ล้อยางใหม่ อ่าล้อใหม่เป็นแม็กรถเก๋งนะครับ อันนี้แผ่นท่อมครับ ทุกอย่างเหมือนหมด เป็นเครื่องยนต์ใหม่ อย่าท่อไอเสียเราก็เป็นท่อของรถยนต์หม้อพักรถยนต์ คิวอีกยาวครับอีกยาว คิวอีกยาวแต่ว่าลูกค้าต้องยอมรับสภาพนิดนึงนะครับตอนนี้ อย่าเร่งผมมากนะครับเร่งผมมากผมก็ตามไปตามของงานนะผมไม่เร่งตามลูกค้าผมถือว่าลูกค้าต้องรอได้ จะให้งานผมเสียกลับไปด่าผมทีหลังผมไม่เอา ด่าผมตอนนี้เลยครับผมรับได้ ว่าผมได้เลยผมผมผิดเวลาอยู่แล้ว เพราะว่าการทำงานของผมมันไม่เหมือนเดิมที่ก่อนที่เจอโควิด ผมเข้าใจลูกค้า แต่งานผมออกไปร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มร้อยทุกคัน นะครับเต็มร้อยทุกคัน เนี่ยส่วนชิ้นงานผมต้องตากแดดแห้งก่อน แยกพ่นสีเป็นอย่างๆไม่ใช่ว่าพ่นทับกันข้างในเนี่ยข้างในเนี่ยสีต้องอยู่หมด ว่าจระบีเรามีหมด คุณภาพเต็มร้อยครับ อ่าส่วนรออยู่เขามีส่วนจะตัดอยู่เขาเยอะ เพราะเราไม่ได้ทำงานหน้าเดียว ร้อยทั้งร้อยออกไปคุยผมรู้เรื่องจบทุกคันนะครับ บอกประโยชน์มาจะเอาต้นจะเอาปลาย นะครับจะเอาต้นจะเอาปลายจะเอาความเร็วเท่าไหร่ บอกผมนะนะครับบอกผมได้ผมทำได้ โอเคนะครับ รุ่นหลังเราทำ เราทำเป็นตะแกรงฝาท้ายให้นะ ตะแกรงฝาท้ายให้เพราะว่า คิดถึงปัญหาลูกค้าเวลาเหยียบ เวลาเหยียบไม่ลื่น ถ้าไม่เต็ม ถ้าไม่เต็มนะครับขอโทษที่เดินพาเวียนถ้าไม่เต็มเราก็ทำให้ครึ่งหนึ่งแบบนี้ ทำให้ครึ่งแบบนี้ อ่าก็เหยียบได้นั่นคือปัญหาที่เราจะแก้เราแก้ไปเรื่อยๆยิ่งนานไปยิ่งแก้ไปเรื่อยแก้ตามความที่เราเห็นว่าควรจะแก้ไม่ได้คิดตังค์เพิ่ม นะครับ เดี๋ยวรอผมนิดนึงสามเดือนนะครับต่อการละสามเดือน อย่างต่ำเลยครับสามเดือนตอนเนี้ยคนที่รอได้ก็ ก็ต้องรอรอไม่ได้ก็ต้องรอเพราะว่าเขาคุยกันแล้วว่าสามเดือนอย่างต่ำ นะครับ โอเคนะครับงานเต็มร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ สองล้อลุยได้ ถ่ายช่วงล่างกันให้ดูนิดนึง ได้ไหมเหมือนรถกระบะทุกอย่างสแลก ลูกยางกันกระแทกลูกยางกันกระแทก มีเหมือนกระบะทุกอย่าง ระบบเบรกท่อไอเสีย เหมือนกระบะทุกอย่าง เหมือนรถกระบะหนึ่งคัน โอเคนะครับขอบคุณครับสำหรับติดตามอูวออยู่ ขอให้โทรมานะครับขอให้โทรมาผมไม่ตอบในคอมเมนต์นะครับเพราะว่าการตอบคอมเมนต์นี้ มันตอบกันทั้งวันนะครับตอบทั้งวันเลยเราไม่ต้องทำอะไรกันเพราะว่ามีแต่คนถามเป็นร้อยเป็นพันคำต่างๆนานาว่าผมไม่ขายหรือยังไงไม่ใช่ ผมให้โทรมาเพราะว่าการโทรคุยกันเนี่ย เข้าใจกว่าเข้าใจง่าย ครับเข้าใจง่าย สำหรับคันนี้ ลูกค้าก็สั่งมี เอาไว้สำหรับเอาไปใส่เสา เพื่อที่จะไว้ต่อหลังคาเอง นี่ครับมีตั้งสี่ด้านไว้เสียบเหล็กได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาไปใช้แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัญหาที่เกิดตามหลังจะไม่มีถ้าคุยกับผมรู้เรื่องเพราะผมรับสร้างทำใบสั่งนะครับขอบคุณครับสำหรับติดตามอูวออยู่ครับสวัสดีครับ